หลายคนลดความอ้วนแล้วหยุดกระทันหันโดยไม่รู้ตัวเพราะเหตุผลนี้ครับ หลายคนก็มานั่งคิดคิดดูว่าเอ้าเราก็รู้นี่ว่าการลดความอ้วนมันดีการที่หุ่นดีก็จะใส่เสื้อผ้าสวยแต่ผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งเป้าหมายตามแห่คือตั้งเป้าหมายตามคนอื่นเขาตั้งเป้าหมายตามดาราตั้งเป้าหมายตามเพื่อนว่าจะลดความอ้วนแต่เป้าหมายนั้นมันไม่เร้าใจผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เลิกผมเห็นนักเรียนในคอร์สหลายๆคนเนี่ยเขามีหมายชัดเจนแหละถึงขั้นลงทุนในการซื้อคอร์สเนี่ยมูลค่า แปดเก้า บาทนะแล้วผมก็ถามเขาง่ายๆว่าเป้าหมายเขาในการลดความอ้วนคืออะไรทุกคนจะบอกเป้าหมายหมดทำให้ผมย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้แต่ละคนลดความอ้วนได้สำเร็จและถาวรเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งคือเป้าหมายต่างหากถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าการลดความอ้วนเรามันเป็นแค่ choice หรือทางเลือกแสดงว่าเราก็จะมีสองทางเลือกคือทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ถ้าเป้าหมายมันเร้าใจมากอย่างเช่นบางคนเนี่ยกำลังจะแต่งงานโอ้โหไม่เคยลดความอ้วนมาก่อนเลยแต่พอจะแต่งงานลดความอ้วนได้เป็นสิบกิโลกรัมบางคนเป็นแบบผมคือชอบการท่องเที่ยวอยากถ่ายรูปสวยๆอยากไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ปวดเข่าแล้วก็สามารถไปเที่ยวได้ทุกปีก็เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงบันดาลใจผมกับแฟนเนี่ยเป้าหมายในการลดความอ้วนสำคัญคือเรื่องนี้เลยคือเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นปีละหนึ่งครั้งตลอดชีวิตเราอยากไปเที่ยวโดยที่เราไม่มีโรคประจำตัวเราอยากไปเที่ยวโดยที่เราไม่ต้องพกยาไปเป็นกำๆเหมือนคนแก่บางคนที่แบบไปไหนก็ต้องพกยาความดันไขมันเบาหวานเข้าไปพอเรามีเป้าหมายแบบนี้นะครับจากผมที่เป็นความดันสูงนิดๆน้ำตาลสูงนิดๆไขมันสูงนิดตอนนี้ ไม่มียาเลยแล้วก็ไม่ต้องกินยาแค่คุมอาหารกับออกกำลังกายไปตลอดชีวิตแค่นี้ผมก็สามารถดูแลเบาหวานความดันไขมันของผมได้แล้วนะครับแล้วผมเนี่ยจากตอนแรกเป็นคนที่มีไขมันพอกตับแล้วก็หน้าท้องนะครับรอบเอวเนี่ยสามสิบแปดนิ้วก็หายไปแล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นคนแบบใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยสังเกตเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายผมมีอย่างเดียวคือการเที่ยวตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องพกยาเป้าหมายเนี้ยสร้างแรงบันดาลใจกับผมมากเลยแล้วทำให้ผมเนี่ยลุกขึ้นมาออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันคุมอาหารทุกวันนะครับจนกลายเป็นนิสัยถาวรหรือกลายเป็นสันดานไปเลยนะงั้นใครก็ตามอยากลดความอ้วนแล้วถาวรเลยนะไม่ต้องมาเหนื่อยหลายๆรอบนะครับลองหาให้ได้ว่าอะไรอ่ะที่มันทำให้หัวใจฉันเต้นแรงเวลาฉันนึกถึงอะไรที่เป็นเป้าหมายหรือแรงบันดาลใจของฉันในการลดความอ้วนใครที่หาเป้าหมายมาแล้วคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมอยากอ่านว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมาออกกำลังกายและคุมอาหารในทุกๆเช้าครับแล้วเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ